การท่าเรือแห่งประเทศไทยโดยการท่าเรือระนองนะครับ ตอนนี้เราได้มีการพัฒนาการขนส่งสู่อันดามัน เพื่อส่งสินค้าโดยระบบตู้สินค้าไปยังกรุงย่างกุ้ง สหพันธ์สาธารณรัฐเมียนมานะครับ ปัจจุบันการท่าเรือได้ร่วมกับบริษัท NCL Logistics จำกัดมหาชนนะครับ ได้มีการขนส่งตู้เริ่มมาตั้งแต่ในเดือนมีนาคม ในปีนี้นะครับ ส่งสินค้าไปยังกรุงย่างกุ้ง ณ ปัจจุบันก็มีผู้สนใจนะครับที่มาใช้บริการที่ท่าเรือระนอง ส่งสินค้าไปยังย่างกุ้งนี่ก็ณปัจจุบันจากสถิติที่ผ่านมาใน 3 เดือน ซึ่งไม่รวมในเดือนพฤษภานี้ มีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าถึง 3,500 TEU เศษนะครับ นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับ เศรษฐกิจในภูมิภาคจังหวัดระนอง ซึ่งการเปิดประตูการค้าสู่อันดามันในครั้งนี้ การท่าเรือแห่งประเทศไทยมุ่งมั่นพัฒนา ในด้านการให้บริการอีกทั้ง พัฒนาท่าเรือระนองโดยการเสริมสร้าง โครงสร้างพื้นฐานที่จะอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการเพิ่มยิ่งขึ้น อาทิเช่น เราจะจัดหาปั้นจัน ยกตู้สินค้าบริเวณหน้าท่าเพิ่มอีกหนึ่งตัว เพื่อเพิ่ม productivity ของการยกตู้สินค้าและลดเวลาในการขนถ่ายตู้สินค้า จากเดิมจากที่มี 1 ตัวนะครับ และปัจจุบันเราก็เสริมด้วยการนำรถยกตู้สินค้าหนักเพิ่มมาเป็น 4 คันนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้การ ดำเนินการในบริเวณลานกองเก็บตู้ดำเนินการได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ อีกครั้งปัจจุบัน นะครับ มีผู้สนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะนำสินค้าออกทางด้านนี้นะครับ เราก็วางแผนในการ จัดสร้างศูนย์ One Stop Service นะครับเกิดขึ้นในอนาคตนี้ ซึ่งคาดว่าในเร็วๆนี้ก็คงจะรับงบประมาณนะครับ ซึ่งการท่าเรือเนี่ย มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ส่งออกอย่างเต็มที่ครับ